สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมากินไมโลคิวบ์กัน เดี๋ยวเราแกะก่อนนะ โอเคทุกคน เอานี่คือเห็นเนื้อ แต่เป็นเนื้อตัวของไมโลอะ ไมโลคิวบ์ เราจะกินกันนะ กรอบ ลาซาด้าจะเยอะนะ ลาซาด้าจะเยอะ เนี่ย ไมโลคิวบ์ นี่สั่งมา 100 เม็ด แต่นี่คือทั้งหมดของ 100 เม็ด เดี๋ยวนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ